กรรมใดตาตี่แม่อาร์ตพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เราไป มันเป็นเขาเรียกอะไรนะลูกคือไม่ให้เราไปพิจารณา เรื่องกรรมเพราะว่าจะอาจจะทำให้เราบ้าได้เนาะพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไม่ให้เราไปพิจารณาเรื่องกรรมนะคะท่านบอกว่า จะทำให้เกิดความเป็นบ้าได้หมายถึงว่าพิจารณาย้อนหลัง ทางที่ดีนะปัจจุบันหนูสร้างนวกรรมกรรมใหม่นะคะ มีเงินเก็บเงินไปทำนวกรรมกรรมใหม่ให้เราได้นะคะทำกรรมใหม่ของเราให้ได้ส่วนกรรมเก่าที่มันเกิดมาแล้วไม่เป็นไรเหตุที่ทำให้เป็นผู้ไม่มีรูปงามพระพุทธเจ้าได้ท่านได้บอกไว้อยู่นะคะก็คือเหมือน เราไม่ชอบเป็นผู้ให้ทานเนาะ เออเป็นผู้มาโกรธด้วยนะคะมีหลายข้อไปไปศึกษาตัวพระสูตรได้นะคะในในเพจกองทัพธรรมก็ได้หรือในคำสอนพระพุทธเจ้าเอ่อถือที่เรียกว่าพุทธวจนะก็ได้ว่าเหตุของการไม่เป็นผู้มีรูปงามคืออะไรนะคะแต่แม่อาร์ตไม่อยากให้หนูอ่ะไปนอนเนื่องกับ กับกรรมกรรมเก่าแบบนั้นเลย เพราะว่าปัจจุบันนะคะถ้าเราไปรู้สึกนอนเนื่องแบบนั้นเราจะทุกข์ใจเรามาสร้างกรรมใหม่ของเรา ปัจจุบันให้ดีดีกว่าแล้วแม่อาร์ตเชื่อว่า คนสวยคนงามจริงๆไม่จำเป็นต้องมีตาสองชั้นไม่จำเป็นต้องตาโต นะคะคนงามงามข้างในใช่ใบหน้านะคะงามข้างในงามด้วยจิตใจข้างในเราการเป็นคนดีมีกุศล ไม่ทำร้ายใครไม่เบียดเบียนใครนี่แหละลูกงามจริงแล้วงามนานงามถาวรด้วยนะคะ ตัวขันธ์ห้ามันเป็นเพียงแค่ของปลอมอะค่ะลูกอย่าไปทุกข์ใจกับมันนะคะ หนูมีเหตุปัจจัยที่ดีวันหนึ่งนะคะ คนจะรักเรานะคะไม่ว่าจะธาตุขันธ์แบบไหนเขาก็รักเรานะคะที่เขาพูดภาษาวัยรุ่นเขาบอกอะไรนะคนมันจะไม่รักทำยังไงมันก็ไม่รักคนจะรักทำยังไงมันก็รักเพราะฉะนั้น อย่าเอาตรงเนี้ยมาเป็นเหตุให้เรารู้สึกว่าเรามีข้อบกพร่องมากกว่าคนอื่นนะคะถึงเราจะตาตีเรามีส่วนอื่นที่ดีเราเป็นคนดีเราเป็นคนกตัญญูเราเป็นคนที่เมตตาคนอื่นอันนี้แหละค่ะคือความงามที่แท้จริงนะคะแล้วก็ถ้าอยากสร้างนวกรรมกรรมใหม่ อย่างที่แม่อาร์ตแม่อาร์ตบอกว่าอยากจะไปแก้ไขอันนั้นก็คือเราก็ไปนะคะปัจจุบันการทำสวยทำงามทั้งหลายต่างๆเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นยุคใหม่แล้วไม่เหมือนยุคโบราณนะคะทำได้นะลูกนะ อย่าเพ่งโทษตัดสินตัวเองนะลูกให้กำลังใจตัวเองนะคะ ความงามจริงๆอยู่ข้างในนะลูกนะมาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเดินตามนั่นแหละค่ะนะคะเราอยากจะมีคนรักคนชอบนะคะอย่าอย่าว่าแต่เรื่องของเนื้อคู่หรืออะไรเลยนะคะญาติพี่น้อง เอ่อหรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อนในโรงเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะสามารถรักเราได้จากเราที่เราเป็นคนดีนั่นเองค่ะเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ